มาเบิ่งค้างมะโถอีแม่ นี่ กำลังขึ้นงามเลย นี่กำลังเลื้อยขึ้น <laughs> ชุดที่ใด ชุดที่ 3 ปลูกปีนี้ชุดที่ 3 เลย เพิ่นเอ็ดค้างอย่างงามเลยว่ะ <laughs> เอาไปเบิ่ง โอ้ เขียวดีขนาดวะ นี่ เบอร์ก็ใหญ่ กำลังสิออกดอกมั้ง พี่ ขึ้นฮอดพี้พร้อม ป่งไปเลย อุ๊ย ย่านได้เหยียบว่ะ หนาเลยว่ะ นี่ ออกดอกละ นี่ กำลังออกดอก ตอนนี้เก็บชุดพุ้นไปหาย ปลูกผักกับลาบนำ สวนมะเขือเรา มะเขือกะปลูก เก็บผักมาให้ยาย ยายเอามากินข้าวป่านำ เก็บไปเพิ่นเมือกินอยู่บ้าน ยายบ้านสวนผึ้ง จะเก็บค้างนี่บ่แม่ไปหายนะ นี่ชุดนี้เพิ่นเก็บไปหายทุกเช้า กำลังสิเบิดปานมันแล้ว เฮ้ ต่อไปก็สุดบักหั้นละ ป่ามะขิด ป่ามะขิด ว้า เฮ็ดค้างดีแท้ว่ะ <laughs> เป็นซุ้มดีขนาด เอ๊ะ โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นะมะขิดอะ
ปลอดสารเนาะ
ดกพร้อมเลย มะขิดอีหยัง
น้ำหมักหอย น้ำหมักหอยเชอรี่ ปลอดสาร
ปลูกไผ่พร้อม ไม่ได้กินหน่อไม้ นั่นก็สวนมะเขือ ต้นมะเขือ
นี่สวนบักแตงนะ พายเราบ่บักแตง
ใส่สวนบักแตงอยู่ไส ย่างไกล คือมะแตงเพิ่น นี่ <laughs> มะแตงก็มี
อันซุมเป็นเพี้ยก็ต่างหาก
เก็บมา ผักพาย ดอกผักพาย อ้าว อีกบ่ บ่ถึง อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ ผักพายก็ปุเอา เก็บมาให้ยายนำ <laughs> ได้ละ งัวจะกินผักพาย ไป พอแล้วบาดนี้ เก็บหลายรอบแล้ว หลายแล้ว มาโบกมาแต่งก็เก็บเพื่อเพิ่นละ มะเขือกับผักพาย เอายายมากินบ้าน อ้าว ของต้อน พริก ผักพาย
ลูกของแม่
ลูกกับแม่เด้ บ่เมือเด้ นอนอยู่พี้ละ <laughs> <laughs> เมือต้อนยาย ทั้งสามเฮือน <laughs> เพิ่นมากินข้าวป่านำ มาโบก <laughs> มาแตง มะเขือ
แล้ว
ทุกอย่างที่ปุ
อ้าว หักขวด หักขวด
หักโลด จะได้หักอยู่แหม มื้อแลงกะปาดคือเก่า ปลาแห้งก็มี ปลาลงต้งบ่
ปลาน้ำแห้ง
ปลาน้ำแห้ง
แห้งค่ะ ของเฮาอันนี้มันขึ้นมาขึ้นมา
ปลาน้ำแห้ง
ขึ้นกับขั้วอ่ะ หนังเงาหัว
แบ่งเดียว เอามากินบ้าน
แสบ มันจะมาแสบ เราตั้งเอา